นอน
เอาจริงเหรอ
เออ แต่ว่าสุนัขของจริงมันเป็นเพศหญิงนะคะนี่จะเกางมมัน แล้วสุนัขตัวนั้นเวลามันโดนเกางมมันจะสั่นขาด้วยนะ เรื่องไว้นะ โอเคนะหนึ่งจากเลวร้าย
ว้า โอ้ยโอ้ยน่าเกลียดทำอะไรลงไปถ้าพ่อแม่ไปเห็นคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
แมว
อะไร
เหม่งเดาเก่งว่ะ
เดาอะไรอ่ะนี่สัญชาตญาณล้วนๆเลยเนี่ย
ไม่ต้องเลย เหอะ
ก็เขารู้ใจเนสไง
ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมก็ต้องตอบคำถามข้อใหม่
เออมามาเอาคำถามอีกข้อมา
แก้ตัวนะฮะเอาล่ะคราวนี้
เนทตั้งง่ายไปวะ
ถามไบรท์ก่อนแล้วกัน
อ้าวไปอีกแล้วเหรอ
อ่ะไบรท์ก่อนไบรท์ก่อน
เอาได้ได้
ข่าวข่าวข่าวเอ้ยหรือถามเนสก่อนดี
ถามเนทดิ
เออเออ
เอา
สลับกัน
ก็ก็ก็จอมันขึ้นไปแล้วอะเนาะมันจะสลับไม่ได้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไม่ ก็นี่คำถามเก่า
ขอโทษแทนพี่ไทยด้วยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
มาดิ
นี่ เอาล่ะเอาล่ะโอ้ยทำไมสติสตังค์ไม่มีเลยเนี่ย สติไม่เท่าไหร่แต่สตังค์นี่นะสิ
ฮะ
นะฮะเอาล่ะข้อต่อไปถาม
ได้หนึ่งคะแนน
เนสก่อนแล้วกันนะครับเนสจ๋า
เนส
จ๋า
ข้อนี้แก้ตัวไหม
อ๋อ
จะบอกมีอะไรจะบอกไบรท์ไหม
แมว
หืม
คำถามต้องยากไหมต่อไป
ก็
โอ้มามาพี่ไทยมาไม่แพ้ก็ได้วะ
เอาล่ะ คำถามขอถามว่า
ว่า
ไบรท์ เริ่มใส่กางเกงในครั้งแรกตอนไหน
ขอตอบเลยค่ะเรื่องพวกเองรู้ดี
อ่ะไม่ต้องบอกใช้แล้วระหว่างปสองกับปสาม ไว้เขียนหรือยัง
แล้ว
โอเค ห้าสี่สามหงายเลยครับ
หลอนเลย เอาเร็ว
คำตอบคือปสามครับถูกต้องครับ
โอ้ ย
เอาดีใจกับเนทหน่อยถูกแล้ว ได้สองคะแนนเอง
มีที่มาครับอยากรู้ไหมทำไมใส่ปสาม
เออยังไงอ่ะทำไมต้องใส่ปสามทำไมปหนึ่งปสองไม่ใส่
คือก่อนนะ ก่อนหน้านี้ คือเราไม่รู้ว่าเด็กๆเขาใส่กางเกงในกันแล้ว คือแม่บอกให้ใส่นะแต่เราก็แบบว่ามันไม่เอามันไม่สบาย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สวย มันไม่สบาย เออ ฮะทำไม
พี่ถามนิดนึงระหว่างที่ ทางเชื่อมต่อระหว่าง อนุบาลหนึ่งจนถึงปสองเนี่ย เขาอาศัยอยู่ยังไงเหรอ
ก็กินลมชมวิวตามภาษา เออ
น่าเกลียดเลยพูดเลยวะ
ก็
ญาติเรา
ก็เล่นชิงช้ากันไปนะฮะ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
จน จนสอบสอบคุณครูคุณครูทักว่าเฮ้ยชเวทไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
แต่ทำไมอาจารย์รู้วะ
ตอนนั้นแหละ ไม่รู้เราทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ตอนนั้นแหละ เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยมันน่าอับอายขนาดนั้นเลยเหรอวะเด็กหัวเราะทั้งห้อง หูไม่ไหวแล้วมาม่าเลยใกล้
น่าเกลียด
พูดเลยพูดเลยว่าคุณครูตอนนี้ก็นะฮะ นะฮะก็ว่ากันไปนะครับผม
ๆได้ นะครับ
เอาล่ะคำถามมาถึงไบรท์กันบ้างแล้ว
อ่ามาเลยสบาย
นะครับ คำถามถามว่า
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เนสดูในโรงหนัง คือเรื่องอะไร
ถามอะไรอ่ะไม่มี
ระหว่าง นี่ระหว่างผีช่องแอร์กับบุปผาราตรีภาคหนึ่ง
ชัวร์
ชัวร์คืออะไรผิดชัวร์
โอ้โห เรามีที่ปรึกษาดีว่ะ
อ่า มี back ดีมี back ดี อะไรเขียนยังจำได้หรือเปล่า
ได้
จำได้เขียนเขียนลงไปว่าถูกหรือเปล่า จะดูสิ อืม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  มันจะคิดนานเก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลัวอ้าวเปิดเลยครับ
บุปผีลาตา
บุปผาราตรี
พี่เจ้าเอง
โอ้โห
โอ้ยสายสืบใช่ไหม เราไม่
ทานโทษนะฮะ
เราไม่น่าไว้ใจเลย
เป็นของเขาก็โดนฝ่ายชายเขาเหมือนกันแหละ บอกว่าลูกผมไม่มีไม่มีอะไรหรอก มีสักชาย
นี่
อะไรไม่รู้
ฝั่งฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
จะตอบผีช่องแอร์อยู่แล้วใช่ไหม
ตอบพอตอบผิดปั๊บโอ้ยเสมอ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 กันแล้วเสมอกันแล้ว นะฮะไวมากเลยนะครับ
อย่านะ เท่าไหร่นะ
สอง
เสมอเสมอ
โอเค ตอนนี้มันก็ใจตรงกันแล้วนะฮะก็
โอเค
ตอบผิดคนละหนึ่งข้อเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคเรามาถึงคำถามข้อต่อไปกันเลยครับ
ค่ะ
มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบข้อ
โอ้
โอ้ย เยอะไปวันนี้ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว
เยอะไปเยอะไป เอาล่ะ ถามเนสครับ
ค่ะ
Lady first
แฮ
นะฮะ ถามเนสแล้วกัน
แฮ
ถามว่า
เออ
ทีมฟุตบอลสมัยประถมของไบรท์ชื่ออะไร
โอ้
ระหว่างอาแปะกับใจร้าว
เจมส์ไป เจมส์เจมส์ไป
เฮ้ยเจมส์อย่าบอก
เจมส์ ไป
เร็วเร็วเร็วเน้นเร็ว
ฮะ
ที่ปรึกษามีแค่นี้เร็วเร็ว
เก้า แปด เจ็ด หก
เดาก็ได้วะโอ๊ะ
ห้า สี่
เฮ้ย
สาม สอง
อยู่ใต้
หนึ่ง
บอกก่อนว่าอยู่ใต้มันต้องเสียวๆหน่อย
ตอบว่า ถูกหรือเปล่าชูไป หนึ่งสองสาม
โอ้ยถูก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะ
อา
อาแปะ
ว่าได้เดาจากท่าเดินของไว้
แรงมาก
อาแปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว โอ้โห
เป็นชื่อ
เก่งจังเลยอ่ะได้หนึ่งคะแนน
เป็นชื่อทีมที่ไม่อยากพูดถึง ไปแข่งนี่โดนยิงไม่ต่ำกว่าห้าเม็ด
เรียก
ทุกแมตช์เลย
แหมก็ที่ชื่อทีมซะนะฮะเอาล่ะสูสีแล้ว
ใจร้าวเหรอ อ่ะ
นะครับผม
อุ้ยแย่แล้วอ่ะ
อ่ะ
แย่แล้วไม่แย่หรอกไม่แย่เอาล่ะถาม Bright กันบ้างดีกว่านะครับ
ตายคะแนนเลย
Yes.
Bright
Yeah.
are you ready?
Yeah.
Yeah.
Good.
ถามเลยแล้วกันนะครับ
I'm great. Yeah. Yeah. Yeah.
ของว่างที่เนส โปรดปรานระหว่างรอพ่อกลับบ้านตอนอนุบาลสามคืออะไร
โอ้โห มัน detail มันเยอะจังวะ
ระหว่างขี้เล็บกับขี้มูก
ขี้เล็บกับขี้มูก
เดี๋ยว คนบ้าอะไรกินขี้เล็บกับขี้มูก มันต้องมีสักอันหนึ่งแหละครับผมที่เขากินนะฮะ หรือว่าอาจจะกินทั้งสองอย่าง
เออมันสับขาหลอกไปวะ
ไม่คิดดูนะถ้ากินขี้เล็บระหว่างที่เล็บเป็นเล็บขบอ่ะ อืมมันนัวเลยนะ นะฮะ
มาตอบแล้ว
ตอบแล้วเนสเขียนเลย
มันมีที่มาว่า
โอ้รู้ด้วยเหรอครับ
เนทเป็นคนชอบกัด
อากัดเล็บ กัดเล็บ
แล้วก็ผิดใช่ไหมว่าแล้ว
<laughs> ข้อนี้ไบรท์ตอบผิดไม่เป็นไร
เห็นไหมดูใจเขาจริงๆนี่หว่าว่าเขาชอบกินขี้มูก
เฮ้ยพี่ถามก่อน
ทำไม
มันมีความเป็นมายังไงเหรอ ระหว่างเดี๋ยวนะคำถามนี้ก็สุดจะยาวๆนะฮะ detail ละเอียดเวอร์ ของว่างที่เนสโปรดปรานระหว่างรอพ่อกลับบ้านนะครับอันนี้คืออันประโยคหนึ่งนะฮะตอนอนุบาลสามนะฮะคืออะไรก็คือขี้มูก
คือ อืม มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะว่าช่วงตอนอนุบาลสามเนี่ย พ่อ จะเป็นเซลล์ขายของใช่ไหมคะแล้วพ่อจะไม่ค่อยกลับบ้านไง
ขอดนตรีนิดนึงครับเศร้าๆ
พ่อแบบ กลับบ้านช้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบไม่มีอะไรทำอ่ะ
ได้อยู่
ข้าวก็หิวนะ ทำอะไรได้อะนอกจากมุดเข้ามาแล้วแคะขี้ดังตัวเอง แล้วก็ปั้นปั้น ต้องเป็นก้อนด้วยนะเหลวไม่กิน พี่ไทยลองมองให้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าดูดิ เด็กคนนึงที่หิวข้าวเป็นยังไงอะ
หิวเลยอ่ะ
ตอนเด็กพี่ก็เคยทำใช่ไหม
บ้าพี่กินหนักกว่านั้น
วาย
พี่เข้าห้องน้ำพี่ก็ไปกินเลย
แรง กินอะไร
เอาก็เอาของกินไปกินข้างในห้องน้ำนะครับ
โอเค
นี่นี่พี่เหมือนเห็นน้ำ